ท่านผู้ชมครับมากันอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่านี่เป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งนะครับในการติดตามจับกลุ่มนะครับคนร้ายหรือว่าที่มาก่อเหตุนี่เป็นชาวต่างชาตินะครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านตำรวจนครบาลร่วมกับตำรวจภูธรภาค 2ร่วมกันจับแก๊งคนจีนนะครับที่ใช้อาวุธปืนในการปล้นทรัพย์เพื่อนชาวจีนนะครับย่านห้วยขวางนะครับสอบปากคำนะครับผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของนครบาลร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของภูธรภาค 2ได้ทำการจับกลุ่มนายหลิวเจี้ยนนะครับชาวสัญชาติจีนอายุ 34 ปีตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหาปล้นทรัพย์โดยทำให้ผู้อื่นนะครับหรือคนหนึ่งคนใดนะครับด้วยการมีอาวุธปืนติดตัวไปนะครับโดยใช้หรือว่ามีใช้นะครับอาวุธปืนร่วมกันตั้งแต่2คนนะครับขึ้นไปในการก่อเหตุในเวลากลางคืนและยังมีข้อหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าการพกพาอาวุธปืนหรือมีดเนี่ยเข้าไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและอาจจะทำให้ผู้อื่นนั้นกลัวหรือตกใจโดยการข่มขู่นะครับโดยการจับกลุ่มครั้งนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้ที่ร้านอาหารจีนในตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับพฤติการนะครับของดังกล่าวนี้ของแก๊งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 เวลาประมาณสัก 20:40 น.นะครับผู้เสียหายเนี่ยเป็นชาวจีน 3 คนนะครับซึ่งพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเกษินีวิวนะครับซอยประชาอุทิศ 21 ซอย 2 แขวงสามเสนนอกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครหลังจากที่ทั้ง 3 คนเนี่ยนะครับเสร็จสิ้นจากการออกกำลังกายและกำลังจะเดินทางกลับสู่บ้านพักก็พบชาวนะครับพบกับชายชาวจีนเนี่ยจำนวน 6 คนพร้อมด้วยอาวุธปืนและก็มีดเข้ามาก่อเหตุในการปล้นทรัพย์ผู้เสียหายซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการสืบสวนนะครับจนสามารถจับกลุ่มทั้งหมดเนี่ยนะครับได้นะครับแล้วก็พบว่าผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยได้หลบหนีออกไปนอกประเทศแล้วส่วนผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้นะครับก็มาหลบซ่อนนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะบางส่วนเนี่ยก็หลบหนีออกไปยังต่างประเทศแล้วแต่ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเนี่ยนะครับได้หลบหนีเข้ามาเปิดห้องพักนะครับอยู่ที่พื้นที่ในบริเวณบ่อวินนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับหลังจากที่นะออกมาแล้วนะครับก็รวมกลุ่มกันนะก่อเหตุเสร็จก็มีการรวมกลุ่มกันลักลอบแล้วก็มั่วสุมกันเล่นการพนันกับคนจีนด้วยกันเนี่ยในร้านอาหารชาวจีนแห่งนี้นะครับก็เลยมีการบูรณาการของฝ่ายนะครับสืบสวนภูธรภาค 2 สน.บ่อวินและก็สน.ห้วยขวางและก็กองบังคับการสืบสวน กองบังคับการตำรวจนครบาล1และก็ยังมีนะครับสืบสวนนครบาลได้ทำการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับรายนี้ได้นะครับก็คือนายหลิวเนี่ยนะครับส่งให้กับสน.ห้วยขวางคือจุดเกิดเหตุนั่นเองแต่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ถูกจับกลุ่มก็เป็นชาวจีนเหมือนกันนะครับนะที่เหลือเนี่ยก็ถูกจับกลุ่มในข้อหาลักลอบเล่นการพนันนะครับประเภทไพ่นกกระจอกจำนวนทั้งหมด6คนก็ส่งดำเนินคดีที่สภ.บ่อวิน ขั้นตอนในการจับกลุ่มนะครับผู้ต้องหาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนจีนก็เลยต้องมีการใช้ล่ามนะครับในการแปลภาษานะครับก็ปรากฏว่าผู้ต้องหารายนี้ให้การภาคเศษทุกข้อกล่าวหาซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเนี่ยจะมีการขยายผลนะครับจับกลุ่มบุคคลที่ก่อเหตุและที่ออกหมายจับไปแล้วมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปทางด้านครับทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวอย่างนี้ครับว่ากลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเป็นคนจีนที่ตั้งใจเข้ามาก่อเหตุในประเทศไทยโดยนะครับมีข้อมูลของกลุ่มบุคคลเนี่ยที่เข้ามาก่อเหตุอยู่แล้วนะครับและก็มีการวางแผนนะครับอย่างเป็นขั้นตอนเลยนี่ในการสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับทางด้านสืบนครบาลเนี่ยก็รู้ว่ากลุ่มชาวจีนเหล่านี้มักจะเดินทางเข้ามาร่วมกันแล้วก็จับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วก็มีการวางแผนแบบเป็นขั้นตอนแล้วก็เมื่อก่อเหตุเสร็จแล้วนะครับก็จะแยกย้ายกันหลบหนีออกนอกประเทศนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเพิ่มนะครับต้องบอกว่ามีการเพิ่มความเข้มงวดและการดูแลนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นกว่านี้นะครับและก็มีการสืบสวนนะครับทางข้อมูลต่างๆนะครับหากใครสงสัยหรือว่ามีพฤติกรรมดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเข้าไปติดตามและก็ดูพฤติกรรมนะครับลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่าแม่มาบ้านเขาก็อาจจะก่อเหตุด้วยความลำบากนะครับแล้วก็ถือว่ากฎหมายของไทยเนี่ยบางฉบับบางมาตราเนี่ยอาจจะมีโทษที่น้อยหรือต่ำกว่าก็จึงมักมาก่อเหตุในประเทศไทยนี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการควบคุมนะครับนี่ใน1ใน6ต้องบอกงี้นะครับก็ถูกจับกุมในตามข้อหาหมายจับนะครับของศาลอาญาในคดีปล้นทรัพย์นะครับแล้วก็มีอาวุธปืนอาวุธมีดนะพาไปในเมืองและทางสาธารณะนะครับอันไม่มีเหตุอันควรนั่นเองส่วนที่เหลือนั้นก็ถูกจับกลุ่มนะครับในข้อหาลักลอบเล่นการพนันนะครับก็จะเห็นในการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับก็มาเนี่ยแหละครับไม่ปล่อยจริงๆนะครับทั้งสืบนครบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสืบนะครับภูธรภาค 2นะครับที่สามารถจับกลุ่มได้แล้วก็ติดตามได้หมดนะครับพวกนี้มาไม่รอดแล้วครับ